ส่องเลยใครบ้างดาราคนดังที่ถูกเชิญร่วมงานวิวาห์หวานหมากคิม งานจบแต่ภาพยังไม่จบทยอยปล่อยกันออกมาให้ชมกันรัวๆสำหรับบรรยากาศวิวาห์หวานของคู่รักซุปตาน้อยสีหมากปริญและคิมเบอร์รี่ ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาที่เลคโคโมประเทศอิตาลีเป็นอีกหนึ่งงานเล็กๆที่สุดจะแสนโรแมนติกอบอวลไปด้วยรอยยิ้มความสุขของบ่าวสาว และเหล่าแขกคนสนิทที่มาร่วมกันเป็นสักขีพยานรัก แม้ว่าจะจัดเล็กเชิญแค่คนสนิท แต่เหล่าดาราคนดังที่บินไปงานนี้ก็ไม่น้อยเช่นกัน อาทิ ญาญ่าอุรัสยา ณเดชน์คุกิมิยะ มากกี้ราศี ป๊อกภัสกร เนยโชติการ ท็อปณัฐเศรษฐ์ โอปอลปฐไทย โบเบญจวรรณ เจมมา และพายลีลาดา ทางทีมงานทันดาราก็ขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยอีกครั้ง และรอลุ้นข่าวดีของทายาทอยู่นะคะ